เคส Legender จี อาร์ สีดำไมล์ เจ็ดพัน โล เสียงสั่นมาแล้วก็โทรมาหาผมปึ๊ก
เขามีปัญหาชีวิตมากเลย เสียงสั่นตลอดเลยแบบว่าเหมือนกับไปโดนแบบเซลล์อ่ะเขาพยายามปิดการขาย
แล้วก็เขาบอกได้ยินผมเสียงผมปุ๊บดีใจมากเลย ผมก็โอเค รีบไปช่วยเขาเลย พี่เขาก็นัดวันมาไม่กี่วันก็มา รีบช่วยเคลียร์ให้ปุ๊บเขาได้เงินทอนกลับบ้านด้วย ดีอ่ะพี่เขาก็เบาอ่ะพี่เขาพี่เขาบอกตอนแรกก็นึกว่าติดลบแล้วนะ แล้วกลายเป็นทำให้เป็นบวกได้อีก เขาดีใจ ก็เหมือนกับเขา เอฟ ซี เนาะเราก็สงสารอ่ะแบบเหมือนกับคนที่ติดตามเรามาแล้วก็แถมแถมให้เขาไปแล้วกันลดให้เขาไปเขาอยากให้เขารู้สึกดีแหละเขาก็อุตส่าห์ติดตามเราเนาะเราก็เออรู้สึกดีที่เขาชอบเรา เราก็ให้เขา เขาขอมาก็ให้อะถ้ามันไม่เกินกำลังมากกล้าขอก็กล้าให้สกลสิบเอ็ดชั่วโมง
จากไหนครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน
มาจากสกลครับ
สกลนคร
ใช่ครับจากสกลนคร
กี่นาทีอ่ะ
เกือบสิบเอ็ดชั่วโมงได้ครับ
สิบเอ็ดชั่วโมง
ใช่ครับตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
เขาก็เช็คมาแล้วแหละ เขาเช็คมาแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่ามันมันมันดูแล้วมันราคามันอยู่ตรงนี้แหละ
ซื้อรถมากสุดกี่คัน
เมื่อวานซัดไปเจ็ดคันไปเจ็ด โอ้โห เยอะอะเยอะมากประวัติศาสตร์ชีวิตสโลว์ภายในวันเดียวเลยปุ้ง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 ซื้อรถเจ็ดคันรวดสนุกดี ทีมงานทีมทำงานกันหัวหมุนเลยหมด ก็ดีฮะก็สนุกดีท้าทายดี ถ้ามีมาอีกก็นั่นนะพร้อมแล้วพร้อมพร้อมเตรียมมาแล้วพร้อมรบพร้อมรบ